สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับโมกับนิวอีกแล้วนะคะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้นะคะโมจะพาทุกคนนะคะมากิน กุ้งแม่น้ำเผาตัวยักษ์ใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยนะคะ นี่จัดมาเลย 3 ตัวใหญ่ๆ ยักษ์ๆเลยนะคะ แล้วก็พร้อมน้ำจิ้มสีส้มกับสีเขียวนะคะ แบบเผามันเยิ้มๆเลยนะคะ นี่สีสวยมากนะคะ แล้ววันนี้โมก็จะมากินกับส้มตำฝีมือโมทำไมไม่พูดอะไรเลยอะ
ไม่อยากจะพูด
แล้วแต่
<laughs>
นี่จ้าส้มตำ
น้องใช้ที่ฝานเส้นอันนั้นเหรอ กำลังดีเลยดีกว่าแบบสับอีกหรือว่าเธอชอบแบบสับ
ชอบแบบแล้วแต่อารมณ์อะ
อันนี้มันเหมือนน้ำมันเข้าเส้นมะละกอ มา ทีเด็ดของกุ้งเลยนะเนี่ย จริงๆอ่ะมันต้องกินกับข้าวเปล่าหรือเปล่าน้อง
เลย
เอ้ยใครอยู่ข้างหลังน้องอ่ะ
<laughs> พี่หมูก็สำหรับใครที่อยากเห็นนะคะ เขาก็จะแบบมาเพ่นพ่านอยู่ข้างหลังนะคะ ไม่
ไหน
ได้ถ่ายให้ดูนานแล้วน้อง หมู
อ้วน
มาลงมือเลยทุกคนมาโมจะชูให้ดูว่า มันสีสวยแค่ไหนนะ ใหญ่มากทุกคนก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย
เป็นขนาด3ตัวโลเนาะ
ไหนลองชิมมันดู
ต้องใส่ซีฟู้ดด้วยน้อง
อ่ะจิ้มให้ค่ะใส่ มาค่ะทุกคนมันเยิ้มๆ มันมาก มันไหม
นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้กินกุ้งเผา
มาใช้มือเลยทุกคน
ว้าว
แล้วก็ ตัวมันแบบนี้นะ มาค่ะทุกคนคำนี้ขอมอบให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ จิ้มฟูดจิ้มฟูด อร่อย
อืม น้ำจิ้มสีส้ม
ทำไมเสียงเหงาอ่ะ
ดีกว่า ร้อนไง
กินกับอันนี้ ตัด perfect
อืม ก็กินส้มตำเป็นสลัดเนี่ย ทำไมน้องทำรสชาติไม่เหมือนตอนอยู่ห้องเก่า
หรอ
อืม
ไม่อาจจะใส่ปูด้วยหรือเปล่า
อันนี้เหมือนกินที่ร้านเลย
เอาละ อร่อยเหรอ
อร่อย เอาซีฟู้ดไหมคะ
ไม่ค่ะนี่เราจะราดส้มตำ
อืม
อร่อยมาก
ยอดเยี่ยมไปเลย
เกิดมากินตัวเขาทำไม
นี่ไงตัวน้อง
เนี่ย
ก็มันเหลืองอะ
ขูด ดู
เออ ขูดตรงเนี้ย มีเนื้อแบบเล็กๆน้อยๆอะ
ต้องกินกับข้าวเนาะแต่ว่าไม่มีข้าวอะ
กินเปล่าๆก็ double ความฟิน มองอะไร
อร่อยไหม
เลยดิ
ไม่ได้กินนานแล้วนะเมนูกุ้งแม่น้ำเผาเนาะ
อืม
คอเลสเตอรอลเยอะมากเลย
แล้วตอนนี้ พี่จุ้งกับแครอทก็ได้ชินแล้ว กับห้องนี้นะ วันแรกที่มานะเป็นยังไง
โหวันแรกที่มาก็คือแบบ หมอบ
หมอบ
หมอบแบบไม่ปลอดภัยอ่ะ
เดินแบบระแวงไปทั่วเลยอะ
เครียดแล้วพี่หมูก็คือแบบ คือไม่สบายเลยอ่ะ เหมือนแพ้ทั้งแพ้อากาศแล้วก็เครียดอย่างเงี้ยเขาก็เลยเหมือนกับแบบไม่สบายอ่ะ แต่พอ วันนี้มาดีขึ้น วิ่งเล่น
เฮ้ยอร่อยวันเนี้ย แต่วันอื่นไม่อร่อยนะ ลอกลอก อร่อยมากเลยทำไมน้องเดี๋ยวนี้ทำอร่อยกว่าเดิมไหมเนี่ย หรือว่าเพราะใส่น้ำปูนี่นะใช่ไหม แล้วใส่ปลาร้าไหม
ใส่ดิ
อืม
ดูมันเยอะมากอะทุกคน
อืม อันนี้ก็คนละครึ่งเหรอ
ใช่ ต้องคนละครึ่งแล้วแหละ อุ้ยเขากินหมดตัวหนึ่งเลยเหรอ
เนาะ ใช่ เนาะเอาซ้ายหรือขวา
ไหนก็ได้
แล้วก็ นิวจะลองแบบว่าถ่ายคลิปอะแล้วเปลี่ยนมุมไปเรื่อยนะ
ก็คือเอาให้คุ้มห้องเนี้ย
ไม่ได้เขาจะดูว่ามุมไหนที่มันสะดวกสุดไง ก็ลองไปเรื่อย
ไม่หรอก เอาให้คุ้ม ถ่ายทุกมุมในห้องนี้ที่สามารถถ่ายได้
ถ่ายในห้องน้ำได้ไหม
ไม่ได้
เออ
สำหรับใครที่รอหมูกระทะ รอก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ PM แบบฝุ่น PM อ่ะเยอะมาก
มาอีกแล้วเหรอ
แล้วก็ช่วงฤดูหนาว ฝุ่นมันเกินมาตรฐานอ่ะ มันก็เลยต้องแบบ ถ้าออกไป outdoor ตรงระเบียงอ่ะ ฝุ่นมันน่าจะเยอะหรือเปล่า
ใช่
คนละครึ่ง พี่หมู อย่ามากวนแม่ มาค่ะทุกคน
หมูป่วน
แล้วหมูกินไม่ได้ลูก เอาจมูก
<laughs> เราดูมันนะเขาเอามาเอาก่อน ล้างมือก่อน
โอเลี้ยงยกล้อ ทำไมต้องโอเลี้ยงยกล้อ ก็คือไอโอเลี้ยงใส่นมนั่นเอง
อร่อยอ่ะ
หมดละ
หมดแล้ว
3ตัวนี่ก็คือ 1,700 นะคะทุกคน รวมค่าส่งก็คือ 1,800 เกือบ 2,000 นะมื้อเนี่ย แต่ก็นานๆทีกินเนาะ
ใช่
ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ห้องเนี้ย คือรู้สึกเหงาขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยอะมันแบบ เหมือนอยู่กัน2คนอะทุกคนแล้วแบบหันไปอะถ้าปกติอะถ้าห้องเก่าอะก็คือหันไปก็จะเจอกันแล้วใช่ไหมพออยู่ห้องเนี้ยก็คือหันไปก็คือไม่เจอกันอะห้องมันก็จะดูโล่งๆอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกเหงา
อืม แคะมาให้น้องค่ะ
แล้วเขาก็จะทักหาเพื่อนว่ามาหาหน่อยมาหาหน่อย
ให้เพื่อนมาหาไกลๆเนี่ยนะ แล้วกลัวผีไหม เออ
ไม่กลัว
<laughs> ไม่กลัว แล้วถ้าเธอเจอผีอ่ะ
ไม่เจอเขาไม่มีเซนส์
ไม่มีเซนส์
ถ้าเจอผีก็ย้ายออก
ถ้าเจอเขาก็อยากจะเห็นไง เขาจะได้แบบ
หุย
ตัดสินใจไปเลยว่าเออมีจริงๆนะอะไรเงี้ย
พูดทำไมเนี่ย
เขาจะรู้ไปเลย ว่ามีจริง
แล้วถ้าเธอแบบเห็นแล้วเธอแบบเสียคนไปเลย
ๆไม่หรอก มันไม่เขาไม่รู้เขาจะเสียคนไปทำไม
อ้าวก็เธอท้าทายเยอะไง
<laughs> ถ้ามีจะได้รู้ไง
แล้วเขาก็จะเหมือนกับแบบลงโทษเธอจนเธอทำเธอเสียคนไปเลยอะแบบไม่ปกติ
แล้ว แล้วเขาจะ แล้วเขาจะทำแบบนั้นเพื่ออะไร
อ้าวก็เธอไปท้าทายเขาอะ
แปลว่า เขาก็นิสัยไม่ดี
อืมก็เจอผีนิสัยไม่ดีไง
อยากเจอมาดิ
อืม
<laughs> ทำไมทำได้ กลัว
ไม่อยู่แล้ว
แล้วคนที่หมั่นไส้เขาก็จะคิดว่าหืมขอให้มันเจอสักทีเถอะใช่ไหม
เขายังหมั่นไส้เลย
<laughs> แต่จริงๆนะเขาก็อยากเจอนะเอาแบบของจริงเลยอะ อยากเจออะ ให้รู้ไปเลยอะ
เอาเช็ดชู่ให้หน่อย
อืมแต่เขาอะเคยฝันว่าเหมือนจะเห็นผีด้วยนะในฝันอะ
ในวันไหน
นานแล้วแล้วรู้ป่ะเขาทำไง
อ๋อ
มันแบบเป็นต้นไม้มืดๆอะแล้วก็แบบเป็นหน้าผู้หญิงแบบแก่ๆแล้วก็เขาทำไงรู้ป่ะแทนที่เขาจะหนีเขาเดินเข้าไปแบบมองใกล้ๆว่าคืออะไรอะเขาแบบ ขนาดในฝันเขายังไม่กลัวเลย
เขาอยากให้เธอเจอจริงๆ เธอจะแบบ
เอ้ย
ปากสั่นแบบพูดไม่ออก
เจอก็เจอ
เขาอาจจะทำให้เธอพูดไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
เออมาเถอะ แต่ถ้าสมมติว่า อยู่ๆเราอยู่กันอย่างเงี้ยสักวันหนึ่งอ่ะแล้วเขามาบอกเธอว่าเธอเขาเจอผีว่ะแล้วเขาพูดว่าผีมีจริงอ่ะเธอจะเชื่อเขาเลยไหม
เชื่อ
เชื่อเลยเพราะเขาเป็นคนไม่เชื่อมานานใช่ไหม
ผีแมวเดินผ่าน
ไป
เอาแล้วเอาแล้ว
เออ เอ้ยหมูจะปิดคลิปให้เลย
เอาละค่ะทุกคนก็คลิปนี้นะคะก็ มากินกุ้งแม่น้ำเผายักษ์ใหญ่นะคะแบบมันเยิ้มๆเลยนะคะให้ทุกคนดูนะคะก็ไปแล้วละกันนะฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องมีนาวด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย